เขียวแต่เขียวใบใส
เออ เขียวใบสะอาด ดูเนี่ย
ปกติ ปกติ ปกติไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่ต้น
โอ้ไม่เป็นหรอก
อ่า
ข้าว
ดิน แล้วปัญหาที่เจอคือคราบเพื่อคราบสนิมเยอะ
ข้าวสนิมน้ำ
อ่า นี่แหละ มันทำให้ข้าวเรา มันทำให้ดินนั่นแหละคราบสนิมน้ำเกิดจากดินเนี่ยแหละ ดินที่ เราก็ยอม เราก็ต้องยอมรับนะ เรื่องจริงนะ
ใช่
เรา เราใช้เคมีมานาน
ใช้พลีมีน้ำสะสมอยู่แล้วเรายอมรับอยู่แล้ว บางคน เขาบอกว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรอะไรยังไงมึงข้าวยังไม่เขียวเลย ใส่สองวันถอดสีแล้ว มีคนก็พูด แล้วก็ทำเฉยเราไม่เจไม่อยากจะพูดมาก
โห เนี่ยนี่นี่คือการบำรุงดิน แล้วก็
แล้วก็ ฉีดกิ่งทองไปเนี่ยฉีดกิ่งทองไป มารอบ รอบรอบ
สามรอบเลย
รอบที่สามไปแล้วมั้ง
รอบที่สามต้องฉีดไปห้ารอบอ่ะ
รอบที่สาม
อันนี้ อ่า อัน อันนี้ข้าวสี่ สี่สิบวันใช่ไหมพี่
สี่สิบวัน
ไม่ ไม่หลอกนะ
ไม่หรอก
ไม่หลอกจะหลอกเขาไหมอ่ะ
เอาเอานับดิหวานมันที่สิบเก้าเดือนที่แล้วสี่สิบไปสี่สิบเอ็ดนะแค่นั้นแหละ
วัน สิบเก้าเดือนที่แล้วเพิ่งจะสี่สิบ
อ่า อ่า
นั่นเนี่ยสิบเก้าเดือนที่แล้วอ่ะ
เอ่อ วันนี้
เนี่ยเพิ่งใส่ปุ๋ยรอบสองไปเนี่ยเมื่อวานนี้เองเนี่ยเนี่ยเม็ดปุ๋ยยังไม่ละลาย <laughs> ยังไม่หมดเลยเนี่ย เนี่ยเม็ดเลสยังละลายไปหมดเลย
โอ้โห นะครับ นี่คือการที่เราบำรุงดิน บำรุงดินให้ดีอย่างเดียว
เนี่ยรอยหนอนมันกินไส้ไปเห็นป่ะ เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
มันทำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยมันก็อยู่สองสามต้นแค่นี้นะมันเนี่ยเนี่ย
ไม่ลาม
มันไม่ลามเนี่ยเห็นป่ะพอดี เนี่ยมันก็กินบ้างนิดหน่อย แค่เนี้ย กินไม่เยอะกินวงแคบ
เนี่ยของน้าแตกข้าวดีก็แตกกอบึ้มเลย
โอ้โหนี่ธรรมดาเนี่ยธรรมดาทำคู่เขานะถ้าเขาถอนกินเหมือนที่แมนเห็นรอบที่แล้วนะของเราหมดเลยนะ
ดูเนี่ยเนี่ย เนี่ย
กินตามกันเลยภายในสองวันนั่นแหละเกลี้ยง
ดูเลย ข้าวดีของเขาเนี่ย
แล้วแกถอนต้นข้าวจริงก็มาตะกอด้วย แต่พอถอนมาแล้วของเรา
กว่า
นี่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 
สูงสูงใหญ่ป่ะ
ดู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 ระบบรากกันแล้ว
ดูราก
ลากยังผิดกันเลย
ระบบราก อ่ะโอ้โห อะไรกันมาเนี่ย <laughs>
ลากยาวผิดกัน
ถึงว่าถอนไม่ขึ้นนี่เอานิ้วแงะ
เออ มันหาอาหารเก่ง
โอ้โห
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ผิดกันเยอะ
ดูระบบต้นเนี่ยความยาวของช่วงท้องเนี่ยต้นแม่เห็นปะ
ผิด ผิดกันเลย
ผิดกันเลย
ผิดกัน
ต้นแม่เราเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เออ แล้วดู ของเราอ่ะ ของเราต้นมันเกลี้ยงกว่า
อืม
ต้นสะอาด
อันนี้ ใบยังรกโคนอยู่เลยเนี่ย